ด้วยจิตที่มุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคม เหล่าเมล็ดพันธุ์แห่งจิตอาสา ต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำทุกวิถีทาง เพื่อหาทุนในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ตอบแทนสังคม
สองปีที่แล้วอะค่ะพี่ตะตั้งชมรมคนอาสา Volunteer Club ขึ้นมาก็ก็ชวนชวนกันคุยกันมาทำอะไรเงี้ย อิ่มบอกไม่ถูกสุขสุขใจมากแล้วมีความรู้สึกว่า คือหลายคนเนี่ยค่ะมีน้องคนนึงเนี่ย เขาเขียนขึ้น Facebook เลยนะคะว่า เขาเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันให้อะไรกับเขาเขามากมายแต่เรารู้สึกว่าการที่เรามารวมกันตรงนี้เหมือนมันทำให้สังคมเกิดการต่อยอดอะ คือพี่อ้อยมองมองมองการทำเรื่องจิตสาธารณะเนี้ยเป็นเป็นเหมือนธรรมะอย่างหนึ่งอะค่ะสิ่งสิ่งที่พี่อ้อยชัดเจนที่สุดในการทำจิตอาสาตรงนี้พี่อ้อยจะนึกถึงถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนั้นก็คือเรียกว่าเป็นจิตสาธารณะของจริงของแท้
คือแต่ละทริปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของอาสาจริงๆ เพราะผมมักจะพูดเสมอว่าการที่จะเป็นอาสาเนี่ยเราไม่ได้มาสบาย เรามาลำบาก ถ้าทริปในดวงใจเนี่ยบอกได้เลยว่าสตาฟทุกคนหรือแม้แต่อาสาทริปนั้นต้องพูดถึงแน่นอน หนึ่งหนึ่งในใจเลยคือพะโต๊ะครับ มันครบทุกรสครับ มันมีความสุข ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะ แต่มันสุขใจพี่ เรื่องของจิตอาสานะครับ มันมาจากข้างใน ผมมักจะแนะนำเสมอว่า อยากให้ทำ ลองทำดูก่อน มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด
พอเริ่มเปิดชมรมเนี่ยทางชมรมต้องการ team building ต้องการที่ให้ไปเรียนรู้การทำงานเป็นทีม เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมเวลาที่จะไปชมรมเราก็เอ๊ะน่าสนใจนะไปทำ team building มันได้เรียนรู้นะมันเป็นโอกาสลองไปเรียนรู้ก่อนไหมก็ลองไปมันต้องมาด้วยใจอะค่ะอาสาสมัคร เริ่มต้นมันต้องมาจากใจรักด้วยพอได้มาทำปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเออ ความสุขจากการให้อ่ะมันมากมายจนเราพูดไม่ถูกเลยว่าเออพอเราไปทำให้คนอื่นอ่ะ คนอื่นเขาได้รับรับสิ่งที่เราให้เราสัมผัสได้เลยว่าความสุขที่เขาได้รับเป็นยังไง
ทุกครั้งที่ออกไปกิจกรรมเนี่ย ไม่เคยคิดว่าคาดหวังหรือว่าอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะมีอะไร มีความรู้สึกว่าสนุกอยากไป แต่สิ่งที่กลับมาไม่มีใครรู้หรอกว่าได้อะไรแต่มันอยู่ที่ใจ ใจจริงเนี่ยอยากจะเชิญชวนเจอใครก็อยากชวนนะคะ อาจจะเริ่มเหมือนภูก็ได้ก็คืออยากจะมีความรู้โลกทัศน์ใหม่อยากอยากเปิดโลกกว้างว่าเออในโลกนี้มีอะไรยังไงแต่พอได้สัมผัสแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ เราสามารถทำอะไรเพื่อ ตัวเราเอง คนอื่นๆได้ด้วย
การทำประโยชน์คือการทำบุญ ยิ่งให้เรายิ่งได้ ความสุขจากการให้สุขยิ่งกว่าสิ่งใด หรือนี่คือความสุขที่เรียกว่า สุขต่างตอบแทน